เข้าป่าอีกแล้วพี่น้องจ๋า ปีนี้เห็ดเผิ้งหวานบ่มีพี่น้อง มีเห็ดตีนแกะ เป็นแถวเลยพี่น้องเห็นปะ ได้เห็ดตีนแกะ เข้าป่าผู้เดียว เข้าป่าคนเดียวพี่น้องจ๋า ป่าดอกงามแท้ มึง เป็นแถวเลย อันนี้บ่แม่นตีนแกะเด้ อันนี้เห็ดกินบ่ได้ คับโคกอยู่ ธรรมชาติ นี่พี่น้อง เบิ่งนี่ แถวนี้งาม คนบ่ทันได้ย่างมา นี่ เห็ดตีนแกะ มาผู้เดียว พี่หานเฮ็ดเวียก ไปส่งลูก แล้วก็มา เห็ดตีนแกะหรือว่าเห็ดนางไก่ ถอดถุงมือออก ถอดถุงมือออก งามพี่น้อง ดอกส่ำนี้กำลังพร้อมแซ่บ ถ้ามันเป็นขนแล้ว ขนยาวแล้วมันบ่แซ่บ นี่ อันนี้เริ่มขนยาว เห็นว่ามันใหญ่ เริ่มขนยาว เห็นมีขน เพราะว่าเขาต้องเคลียร์ขนออก อันนี้บ่ได้เคลียร์ขน ล้างอย่างเดียวพี่น้อง อ่อนๆ แซ่บ น้อยๆ นี่แซ่บอีหลี มันได้ของอ่อนแซ่บต่างกัน จะเอาไปฝากลูกสาวที่ปารีส สิเข้าไปหาลูกสาว สิเอาผัดแล้วสิไปฝากเพิ่น ผัดใส่ไข่พร้อม มาเก็บไปฝากลูกพี่น้อง นี่แหละ หาอยู่หากิน ตามธรรมชาติ หัวอกแม่เนาะ ได้กินแนวแซ่บก็คิดฮอดลูกพี่น้องเอ้ย ได้แต่แนวเดียวอ้อยต้อย เห็ดเผิ้งหวานบ่มีพี่น้อง ก็สิได้เก็บอันนี้แหละให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้อง ตลอดเวลา น้ำใจงามๆ เนาะ เพิ่นนะพี่น้อง เลี้ยงเออเฮ้อ <laughs> อีสะเออเฮ้อ ฮะ งามเด้ มันเป็นแซ่บอีกแบบหนึ่ง เห็ดเลยยำกรุบกรุบกรุบ กินเห็ดซุมื้อซุมื้อพี่น้องจ๋า นี่ อร่อยดี เก็บใหม่ๆ เอาไปฝากไผแน่ ฝากฝรั่ง ฝากฝรั่งพี่น้อง ฝากหมู่ฝรั่ง นี่พี่น้องจ๋า บ่ได้เมี้ยนดอก เอาไปฝากหมู่เพิ่น ให้เพิ่นกินนำแซ่บๆ เนาะ ไปเลาะต่อ พี่น้องเอ้ย เบิ่งความงาม อันนี้เฮาต้องจ้องคักๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันความเหลียงเฮานี่ ตาเฮาแนมไปไกลๆ เนาะ จักว่าเห็ดอะ เบิ่งนี่ เบิ่งบรรยากาศในป่า จักว่าเห็ดเผิ้งหวานหรือเห็ดอีหยังพี่น้อง โอ้ จักว่าเห็ดอันเบี้ยหรือว่าเห็ดตีนแกะ เฮาต้องจ้องใกล้ๆ พี่น้อง มันจะค่อยมาพ้อนี่ เห็นบ่ งาม เรียงแถวใส่ลาย เห็ดบ่แตกแถว เห็ดคับโคก แต่ว่าบ่มีเห็ดเผิ้งหวาน ปาดจังสิ ก็สิได้เอาแต่เห็ดอันนี้แหละมาให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ เอาเบิ่งเห็ดตีนแกะก็เบิ่งไปเนาะพี่น้อง อยู่ห้างเขาขายแพงแพงแพง อยู่ห้าง 30 ยูโรต่อกิโล อันนี้บ่แม่น ลูกกินข้าวโรงเรียน อยู่โรงเรียน แม่กะขี่รถมาเก็บเห็ดผู้เดียวในป่า พุ้น พุ้นนะพี่น้อง งามบ่ สวยเด้เนาะ แกว่าบ่ สวยมาก ชมความงามของป่าเห็ด อุ้ย ป๊าด พี่น้อง ไปมาพ้อเห็ดอันนี้ เห็ดชองเทน เห็ดชองเทนหรือว่าเห็ดพันธุ์ใหญ่ ชองเทนใหญ่ ป๊าด ยังหายากเลยเด้ ถ้าปีบ่อุดมสมบูรณ์ก็บ่ได้เด้นี่พี่น้อง ช่วงนี้คืออยากเห็ด หาแนวอยู่แนวกิน จับรถได้เข้าป่าลอยรถพี่น้อง ได้กินเบิด ถึงบ่มีเห็ดเผิ้งหวาน แต่ว่ามีเห็ดอันนี้ เห็ดหมู่นี้ เพราะว่ามันจืด อันนี้เห็ดชองเทน เอาไปผัด แซ่บหลาย พี่หานเอาไปผัด ถามว่าเรากินบ่ เรากินของแปลกๆ สิเรากินพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง มื้อนี้ ดอกบักใหญ่เพอเวอร์ อิสเพอเวอร์เกิบ มันบานเต็มที่แล้วตัวนี้ เวลาไปฮับลูก 5 โมงแลงพุ้นละ 4 โมงยังค่อยสิเข้าบ้าน สิเลาะไปเรื่อยๆ บ่ได้ห่อข้าวห่อน้ำมาดอก ไปเรื่อยๆ อยู่กับธรรมชาติ มีความสุขขนาด สดชื่นขนาดพี่น้อง พุ้นน่ะ มันเป็นแถวต่อไปหั่น เบิ่ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มือมองฟ้า บ่มือมองฟ้าได้นี่ อยู่ในป่าคักๆ ได้นี่พี่น้อง เห็ด เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ย งามดงเห็ด ตอเห็ดพี่น้อง เห็ดสีทอง เหลืองอร่าม พุ้น เห็ดตอ อ่อนซ้อนเนาะ เห็ดตอ เห็ดตอ สวยงามกำลังออก ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร อ้อมตอเลยพุ้น แต่สีสวยมาก โอ้ย พี่น้อง เห็ดแตรดำ เป็นเวิงเลย อันนี้ยางซาวเด้อนี่ หม่องนี้บ่เคยออก ดอกบานแล้วนี่ มาพ้อเห็ดแตรดำ เห็ดแตรดำเบิ่งดิพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเก็บเห็ดแตรดำ พุ้น ดำปื้อๆ เก็บก่อนบัดนี้ อันนี้คือมุมเห็ดแตรดำนะพี่น้อง เอาอันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง เอาเห็ดแตรดำมาเบิ่งสภาพ อันนี้คือแยกถุงมันเพราะว่ามันสิมาดำติดนั่นไหมพี่น้อง มันจะดำติดแต่ติดเห็ด อันนี้ก็เลยแยกถุง เอาถุงหยัง ถุงขยะ <laughs> พุ้นนะพี่น้อง อันนี้เห็ดแตรดำ มาข่อยเก็บก่อนบัดนี้ ว่าพี่น้องจ๋า เข้าบ้านแล้วบัดนี้ มาเบิ่งนี่แหละ ได้เห็ดมันปูพร้อม เบิ่ง พายเข้าบ้านได้บัดนี้ เห็ดแตรดำ <laughs> ดีนะ ยังเอาถุงยัดใส่นี่อยู่นี่ ยัดใส่กระเป๋าพายอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าพี่น้อง ไปแล้วบัดนี้ ไปเข้าบ้าน ไปหาลูกสาวหล่าเมลานี่พร้อม บายบาย โชคดีมีสุขทุกท่านเด้อค่ะเด้อ จุ๊บจุ๊บ